สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้ยายมัยพาลุยกรุงเทพพี่น้อง คิวงานเฮาสิเล่น สิได้ทำการแสดงวันนี้อยู่ที่นวนครค่ะพี่น้อง ตอนนี้
ว่างหน่อยล่ะ
ฮอดวังน้อยแล้วพี่น้อง กำลังสิเข้าไปหน้างานพี่น้อง รถก็ถือว่าบ่ทันได้ติดเดะล่ะพี่น้อง ก็พอไปพอมาอยู่ ระยะเวลาตอนนี้ก็คือ 4 โมง 4 โมงเช้า มาเดินทางมาลุยนำกันพี่น้อง ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใด แต่ว่าไอ้สนามนี่เราเคยมาแสดงอยู่ พ่อใหญ่โก้ว่าเราเคยมาแสดงอยู่ สนามกว้างดี แต่ว่าตอนนั้นมันมีแต่หมอลำลงอันเดียว บัดนี้เขาว่าเป็นงานสวนสนุก มันสิมีอย่างอื่นมาลงนำบ่ สิเฮ็ดให้สนามมันแคบลงบ่หรือจั่งใดนะพี่น้อง ต้องติดตามไปดู ตอนนี้ถึงวังน้อยแล้วค่ะพี่น้อง ที่ว่าการอำเภอวังน้อย รถก็หลายเนาะพี่น้อง วังน้อยแล้วก็ไสวุพ่อใหญ่
ว่างน้อยแล้วก็ว่างใหญ่ตัว
เอ้า <laughs> วังน้อยกับวังใหญ่พี่น้อง มันสิไปฮอดนวนครจักเทื่อ คาแต่วังน้อยวังใหญ่อะนี่
ว่านี่ขึ้นพระนครศรีอยุธยา
คือ วังน้อยขึ้นพระนครศรีอยุธยาบ่พี่น้อง อ้าว
นวนครมันเป็นอยุธยาเนาะ
ว่า บ่แม่นปทุมบ่
พู้นแหล้วกันรังสิตรังสิตพู้นแหล้วมันจั่งสิปทุมเชียมันจั่งสิปทุม คลองห้าคลองหกพู้นแหล้วจั่งสิปทุมนี่น่าสิขึ้น
น่าจะขึ้น
อยุธยา
อยุธยาบ่
เพราะมันออกจากวังน้อยไปบ่กี่กิโล ไม่เกินจากวังน้อยไปประมาณ20กว่ากิโล
นวนครนี่บ่
หมายถึงว่าบางปะอิน ทางแยกต่างระดับบางปะอิน
แต่บางปะอินมันก็พระนครศรีอยุธยาอยู่เดะ
แต่มันต้องเขาเลี้ยวเข้าไปอีกไง มันบ่ได้อยู่ติดถนนเส้นนี้เด้ มีแต่ปากทางเด้อยู่ถนนเส้นนี้
เมื่อคืนคนก็หลายหลายพี่น้อง เลิกตี 3เมื่อคืนค่ะพี่น้อง ก็จะได้ ออกมาจากหน้างานก็ประมาณตี 5 ใช้ระยะเก็บของ อาบน้ำอาบใน หาแนวกินแนวอยากก็ประมาณ 2 ชั่วโมง เราจึงจะได้ทำการเดินทางค่ะพี่น้อง ตี 5 กว่าๆ ออกมา ยิงยาวมาเลย มีจอดเซเว่นหนึ่งครั้ง กับจอดเข้าห้องน้ำหนึ่งครั้งค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอยู่ประมาณ 20 กว่ากิโลค่ะพี่น้อง มีไปแล้วคันหนึ่งคือพ่อใหญ่รัฐ พ่อใหญ่รัฐน่ะน่าจะถึงหน้างานแล้วก็ได้
พ่อใหญ่บัตรไปกับรถไทยรัฐ
พ่อใหญ่รัฐไปกับรถไทยรัฐว่าซั่น <laughs> ย่อมด่ากันไปอยู่พี่น้องเอ้ย จักไผเป็นไผบัดนี้ รถไทยรัฐกับพ่อใหญ่รัฐ
นี่คู่กันไปเลย
นำกันไปอยู่ว่าซั่น <laughs> อ้าว เฮาก็ไปตามแฮงเฮา เฮาก็ไปตามอันนี้เฮา บ่ได้รีบด่วนนะพี่น้อง แต่ว่าผู้จะรีบด่วนก็คือคนตั้งเวทีแล้วพี่น้อง ต้องฟ้าวมาตั้งเวที มื้อนี้น่าจะได้แสดงฮอดจักทุ่ม 6 ทุ่มบ่น้อ ทุกครั้งมาได้เลิกจักโมงพ่อใหญ่
ตี 1 นั่นแหละ แต่คนดู
ได้เลิกตี 1 นี่แหละพี่น้อง ว่าซั่น มื้อคืนนี้ยังไคได้เลิกตี 3 แต่ถ้ากรุงเทพฯ นี่บ่ 6 ทุ่มก็ตี 1 บ่หนีจากนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าไปเล่นใกล้คอนโดว่าซั่น เขาร้องเรียน ไปเล่นใกล้ๆ คอนโด ตอนนั้นเล่นอยู่ไสน้อ ก็เล่นฮอด 6 ทุ่มนั่นแหละพี่น้อง แต่เฮาแสดงไว ทำการแสดงเร็ว ก็เลิกเร็วนะพี่น้อง เลิกแสดงนี่ 6 โมง 6 โมงกว่าๆ เกือบทุ่มนี่ก็เริ่มเช็คซาวด์แล้วพี่น้อง โอ้ หลายคักพี่น้อง กว้างน้อย เดี๋ยวก็บางไปอีก เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศการเดินทาง ซึ่งตัวนี้มันเป็นการเดินทางเข้ากรุงเทพฯ ก็คือเฮาเดินทางอยู่ บ้านเฮานะพี่น้อง ไปไสก็เห็นถนนหนทางเห็นข้าวเห็นนา อันนี้เห็นแต่คอนกรีต ถนนคอนกรีต สิลุยกรุงเทพกันอยู่อีกประมาณ10กว่ามื้ออยู่ค่ะพี่น้อง ถึงจะได้กลับอีสานบ้านเรา ก็ลุยในอีสานเฮา รู้สึกว่าส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่จะอยู่ บ้านหนองคูเด้พี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษ อีกบางปะอินได้อีก10 กิโลค่ะพี่น้อง บางปะอินกับนวนคร ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำกันเด้อค่ะพี่น้อง บ้านหนองคู จังหวัดศรีสะเกษ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ใครแน่อยู่เดะ ส่งท้ายอยู่แถวอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮา จั่งใดก็ม่วนคือเก่าบ้านเฮา อยู่อันนี้เขาบ่ให้อยู่ฮอดดึกเด้พี่น้อง บ้านเฮาเนี่ยสอดแจ้งอย่างเดียว อยู่กรุงเทพนี่เขาให้แค่5 ทุ่ม6 ทุ่มแค่นั้น ขออนุญาตยากค่อนข้างยาก บ่คือบ้านเฮา รถ หลายคัก มาลุยกรุงเทพด้วยกัน ยายมัยพาลุยกรุงเทพ เอาพี่น้อง คลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ถ้าจะมีความคืบหน้าจั่งใดก็จะ อัปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ